ก่อนนะครับแต่ตัวมาทีหลังนะครับเนี่ย ญาติโยมบ้านหาดแพงนะครับที่มาร่วมเดินธรรมยาตรานะครับเนี่ยตัวจริงเสียงจริงนะครับเนี่ย ตัวจริงเสียงจริงนะครับพระข้างหลังก็เป็นพระบ้านหาดแพงนะครับ <laughs> ยานในโทษรถอยู่เนาะ นะครับตามถ่ายภาพแบบนี้เก็บคนละสองพันเด้อนี่เด้อ
ขอรถแม่ไทย
นะครับพระที่เดินข้างหลังนี่ก็พระบ้านหาดแพงนะครับ ลูกหลานใครก็ไม่รู้นะครับ <laughs> พระลูกพระหลานนะครับ สงสัยจะมาตามดูญาตินะครับว่าใครจะเป็นลมบ้างนะครับ <laughs> ญาติเขาเป็นลมข้างทางนี่ว่าสิว่าเนาะ มัวแต่คำคนอื่นนะครับ ข้างหลังก็ยังมีอยู่นะครับ เด้อ ระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่นะครับโยมก็พามาเดินได้นะครับ แต่ระยะทางเหมือนวันที่เจ็ดสิบเจ็ดกิโลนะครับ คงจะไม่ไหวนะครับ กับผมอาตมาภาพก็หมดแรงนะครับ ถ่ายภาพไปเฉยๆไม่พูดเลยนะครับมันไม่มีแรงนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายไปตามปกตินี่เด้อ เอา คือแวะนี่ฮะนะนี่ คือแวะนี่ฮะนั่นเป็นหยัง
มันมันมีทางไปหน่อย
เอา
เป็นทางเก่า
เป็นทางเก่าบ่
มันเปลี่ยนไป
นะครับ ไม่รู้จะแวะไปทางไหนไม่มั่นใจแล้วนะครับเนี่ย ไปเจอฝูงควายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ บ่หลงดอกเนาะ ปู่เยี่ยมนะครับมารับด้วยเด้อ ถ้าไม่ถูกจริงๆนะครับไปไม่ถูกทางนะครับเนี่ย
คือ
ถือเตียง
คือน้อยเทียบตลอด
สามสี่ห้าประชาสัมพันธ์ไปถึง หลวงปู่ประหลัดพิทักษ์สมาหิโตนะครับมาตามด้วยนะครับเนี่ย แม่ชีแม่ขาวครูบาอาจารย์หลงออกนอกทางแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะถึงบ้านหาดแพงหรือเปล่านะครับเนี่ย <laughs> นะครับ นะครับนี่พาลัดเลาะไปตามป่านะครับ เด้อ กลับมาไม่รู้ว่าจะเหลือกี่รูปกี่องค์นะครับนี่ นะครับไม่รู้จะไปถึงอาสมวิเวกของ หลวงปู่ประหลัดพิทักษ์หรือเปล่านะครับเนี่ย ได้ลอยข้ามน้ำอยู่บ่เหรอ มีแม่น้ำแม่ขามอยู่บ่ โชคดีนะครับนี่ ว่ายน้ำไม่เป็นมีแต่จมอย่างเดียวนะครับ เว้ย บ้านนี้ก็เป็นเต้าไปถวายวัดเถอะเนาะนี่ฮะ
บ้านอันลูกสาวแม่เยี่ยมได้นี่
โอ้
ขายแล้ว
ขายทำให้
ขายทำให้แล้ว
โอ้สาธุ หนึ่งสองสามสี่ห้า เดินมาถึงเขตบ้าน หาดแพงแล้วนะครับได้กินเศรษฐีแล้วนะครับนี่ ได้กินเศรษฐีได้กินคนรวยแล้วนะครับนี่ แต่อยู่บริเวณนี้มีแต่เศษนะครับถียังไม่มีนะครับ มีแต่เท่าแก่สวนยางทั้งนั้นนะครับนี่ ป๊าด นะครับขายยางได้ปีละหลายร้อยล้านนะครับนี่ กีบนะครับ เอาเพิ่นมากรีดประจำเลยเนาะ อันนี้ให้ไผนี่หือนี่หือ ให้ยางผู้ใดเนาะนี่
ของนายน้อย เอาอันยาม
อ๋อ
ใช่ไม่เยี่ยม
ของชายไม่เยี่ยม
อ๋อ
อันนี้ของ แม่เหนืออันนี้
นะครับ โยมบรรหัดแพงนี่นะครับเป็นคนนำเสนอเองของใครของใครนะครับนี่ รวยไปแล้วนะครับเจ้าของสวนนะครับมาเฉพาะตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางวันมาไม่ได้นะครับมาเฉพาะตอนกลางคืนนะครับ กรีดยางนะครับ
บ้านอันนี้เด็กยากา อ๋อ
บ่แม่นสิเกือบสิบยี่สิบปีแล้วบ่คือนี่ฮะ ต้นยางนี่แม่ ปลูกเมื่อนี่แม่ สิบกว่าปีบ่ โอ้ต้นใหญ่ขนาดนี้สิโดนอยู่เด้นี่
เขาเย้ยหวน
แต่สมัยอัน แต่สมัยนายกทักษิณจนว่าเราสิออกจากคุกมาหุ่นเตรียม นะครับโยมเขารู้จักทางลัดนะครับ ลมยุทธจากทางลัดนะครับก็ได้ลัดเลาะมาแบบนี้นะครับนี่ ไปบ้านหาดแพงนะครับถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับญาติหลวงตานะครับมารับเองนะครับนี่ เด้อ เอาผู้ใดให้ขับรถเฮ้ พอเทียมบ่ นะครับพอเทียมนะครับเป็นโชเฟอร์มาส่งนะครับนี่ เสียดายนะครับน่าจะมาเดินด้วยกันนะครับ
ครับ
ทิ้งรถไว้เลยก็ได้นะครับ
รถป้าไปพุ่นบ่ไปฮะ เดี๋ยว
<laughs> บนเพิ่นสิไปถ่ายอยู่อื่นบ่กุฏิ อาสมของปู่เพิ่นเนาะ
แม่นถือไปถ่ายอยู่พุ่น
นะครับนี่
แม่เพิ่นออกมาถ่ายแล้วเพิ่นออกมาซองถนนซองแล้วซองเล่าอยู่
เป็น เป็นป่าธรรมชาตินะครับเหมาะเลยนะครับนี่ โอ้ยนึกถึงสมัยเป็นฆราวาสญาติโยมเลยนะครับนี่
นี่ว่า
ป่าแบบนี้นะครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายสมัยเป็นฆราวาสนะครับนี่ เฮ็ดสิออกเลยเนาะย่ำนั่นเนาะ
โดยขนาดออกอยู่ได้ เฮ็ดปวกเฮ็ดละโงก
เฮ็ดปวกเฮ็ดละโงกติ คันมองน้ำท่วมจะไม่เฮ็ดเมืองถ้ำเนาะ อยู่บ้านมีเฮ็ดเมืองถ้ำในมองน้ำท่วม อันนี้มันสิเป็นเฮ็ดจังไดนี่คันส่งนี่ นะครับป่าไม้หนานะครับป่าไม้ธรรมชาตินะครับนี่
ละโงก
เด้อ
อันนี้ของเขายูโจอันนี้
โอ้
ยูโจลงมา
นี่แต่สวนงามๆเนาะ นะครับมีหน้านะครับมีแต่คนรวยๆนะครับบ้านหัดแพงนะครับ วันนี้ได้มาชม บ่อเงินบ่อทองของบ้านหาดแพงนะครับ
ไปลงม่องในเดือนนี้น้ำโค้งน้ำดงอันนี้ไปย่างรักษาไปซื้อ
ฮัลโหลบ่ได้อันนั้นเนาะ
เออไปทางพุ่นไปก็บ่หลง อืม
บ่บ่หลงตัวเพิ่นมั่นใจคักย่างตรงไปเลยหุ่น <laughs> ผู้ใดบ่นำหน้า
ไผอันผู้เยี่ยมเราบอกแล้ว
อ๋อ
คณะอำเภอ มันบ่มีทางแยกนะ
ตรงไปเลย
บ่มีทางแยกไสติ
มันไม่มีทางแยกบ่ต้องแยกนี่นี่ทางนี่ก็แยกออกถนนใหญ่
นะครับลมไม้ชายคาเย็นสบายนะครับนี่ มีผู้ใดจักไรจักไรนี่ประมาณนี่แม่สวนยางนี่ฮะ
ละสี่ห้าไร่หกไร่
ผู้ละสี่ห้าไร่หกไร่ติ คือพร้อมใจกันปลูกดีคักแท้เนาะยางนี่ฮะ
แปดไร่สิบไร่แล้ว
ตอนนั้นยางเป็นราคาเด้เนาะ
โดยขนาด
นะครับปู่แอดนี่ถ้าไม่บวชก็เป็นเจ้าของสวนยางร้อยล้านแล้วนะครับเนี่ย ได้เฮ็ดสวนยางอยู่บ่ครับ
ได้เลยบอกพี่แอบ้
โอ นี่เลย
เออ
โอ้ย่างลงลวงน้อย
หลวงพ่อสุทธิศักดิ์นี่นะครับคนพื้นที่โดยตรงนะครับถ้าหลงทางประการใดก็โทษหลวงปู่นี่นะครับ เศรษฐีสวนยางนะครับเนี่ย
โอ้ย
น้อง
เออ ถ้าเอาบุญมาส่งอะไรนี่
พระก็พระบ้านหาดแพงนะครับโยมก็โยมบ้านหาดแพงนะครับ เข้าเขตบ้านหาดแพงจริงๆนะครับเนี่ย ต้นบักบกต้นบักม่ง อันนี้เขาเอิ้นโจทย์เลื่อนเพกที่นี่ฮะ เพกบ่ นะครับไม่รู้โจทย์ไม่รู้เพกนะครับ เป็นไม่กวดแล้วนี่
ตรวจวัดด้วยกัน
มาสวนยางไปคือเฮ็ดดีใช่ไหม
โอ้มันบ่เป็นดินบ้านเฮาดินมันก็อยู่หนอน
อืม
เย็นทำความสะอาดห้องน้ำโอ้ว่ามีที่ห้องน้ำเสวยเท่านั้นเลย งามจัง
เดินทางไปตามป่านะครับต้นไม้มันจะเยอะนะครับ
ตกลงไอ้นอนวัด
ลมเย็นทำให้จิตใจมันชุ่มชื้นนะครับนี่
ที่กลางว่าโดนที่
ไม่เหมือนเดินไปตามถนนนะครับแห้งแล้ง คนก็จะเหนื่อยไวนะครับ แต่พอเดินมากลางป่าแบบนี้จะได้ยินเสียงเจ้าแจ้เจ้าแจ้นะครับ
มาแล้วมันนอนนอนไปแล้ว
ชื่นจิตชื่นใจ ได้รับโอโซนนะครับนี่ ออกซิเจนอากาศดีนะครับ ถ้ามาตอนกลางคืนยิ่งจะดีกว่านี้นะครับนี่
หลายคนอยู่เจ้า
ว่าขันมากลางคืนนี่คือสิพ่อแต่เขาจะมากรีดยางเนาะนี่เนาะ
อันข้างนอกน่ะมันแสดงอยู่ว่าทำมันอ้อม
คนสิมากรีดยางยามดึกๆเนาะ
ประเดี๋ยวข้างนอกมัน
กรีดยางเตี้ย
นะ
สองละสามจังสินะ
สวนละสองละสามนี่คนมากรีดยาง
หน้าข้างนอกมันบอก
อ๋อ
ไอ้มองขอบมันบอก
โอ้ยเฮ็ดแปลนไปนี่ว่าเป็นตาย้านแล้ว
ตามจริงนั่นเอาไว้อันนั้นน่ะมองหันบัดบัดฝนตกฝนลงอาจจะให้ต้องลดได้เนี่ย
บ้าน
เออใส่โต๊ะกันนี่
นะครับตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนี้ก็เพิ่งเคยมาเส้นทางเส้นนี้นะครับกับผมอาตมาภาพนะครับ
ข้างในวิหารนั่นเอาไว้เวลาฉันแบบมันทราบ
ไม่รู้ปีหน้าอาจจะได้มาอีกนะครับเส้นนี้นะครับนี่
มีเวลาปฏิบัติ
เพราะว่าชอบแล้วนะครับมันเย็นสบาย นะครับไม่เหมือน <laughs> ไปที่อื่นนะครับ
มันที่จะมันที่ยากกับอาจารย์จำก็พูดซ้ำของเรา
<laughs>
ไม่คิดเป็นไง
ที่มุนไปท่าเดียวกัน ถ้าน้อยมาแต่ว่าเก้าหันเสนอแล้ว
โอ้เอ็นมีโต๊ะบ่ได้
ว่าอย่าเหตุต้องที่ยังที่
โอ้พัฒนาเอาโต๊ะขึ้นแล้วบัดนี้
มันคือใบกลัว
ไว้เลยบ่ต้องไปรอ
กำลังปรึกษากันสถานที่จัดงานนะครับปฏิบัติธรรม
ของ แต่วันเริ่ม กินข้าวแล้วเนี่ย
วันที่สามกุมภานะครับ
จงกรมภาวนาอีกบัดนี้
ไปถึงวันที่สิบสอง
โมงปลายเลย
กุมภานะครับงานปฏิบัติธรรม
นี่บ้านเขา
ที่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ ไม่รู้ประชาสัมพันธ์ถูกหรือเปล่าถ้าผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับ
เข้าเฮ็ดแหน่เพิ่นที่บ่เว้าดอก
ปกตินะครับเสร็จจากงานพระบอนะครับเมื่อก่อนนะครับก็จะไปพักที่บ้านหาดแพง
เอา
ออกรับบิณฑบาตโปรดญาติโปรดโยมที่บ้านหาดแพงนะครับ
แต่ได้สองพัน ที่เราได้ว่าสิ
อยู่นานนะครับ รวมแล้วก็ประมาณเกือบเดือนนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับอยากให้ญาติพี่น้องนะครับ ในถิ่นฐานบ้านเกิดได้มีโอกาสได้ทำบุญให้ทานนะครับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ อุปถัมภ์ค้ำชูแม่ขาวแม่ชีนะครับ ก็เลย
มาบอกคือการเขาจะต้องโต
จัดงานปฏิบัติธรรมขึ้นนะครับ โยมเขาก็ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ โดยเฉพาะตอนเช้าๆนะครับทำวัดสวดมนต์เช้า นั่งสมาธินะครับ นั่งสมาธิแล้วก็แผ่เมตตานะครับ แผ่เมตตาลืมตาขึ้นมานิยมมาถึงวัดแล้วนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ ถือตะกร้าภัตตาหารนะครับมาถวายที่วัดนะครับแต่เช้าๆนะครับ
นั่นแหละโตมกันมานึงมานึง
สว่างมานิยมมาถึงวัดแล้วนะครับ นั่งรอที่ศาลานะครับ บริเวณทำวัดสวดมนต์นะครับนี่
การเมืองมัน
เป็นบ้านที่พิเศษนะครับ เป็นบ้านที่พิเศษ สมเป็นถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับญาติโยมใฝ่ใจในการทำบุญให้ทานนะครับ นี่นะครับที่เดินด้วยกันนี่นะครับสองสามสี่คน เป็นโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดนะครับ มาต้อนรับคณะธรรมยาตรานะครับกลัวจะหลงทางนะครับโยมเขาก็เลยมารับนะครับ รับไป สู่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ
มาเมนอยู่นาแกน
เด้อ
การลง
แต่ว่าเส้นทางนี้เพิ่งจะมาเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ
บัดนี้พระโตเข้ากันหน่อยพระโต
กำลังปรึกษากันว่าจะจัดที่อยู่ที่ฉันยังไงนะครับให้สะดวกนะครับ
แกเฮียกี่เบาเยอะ อย่ามาหา
โอ้ทิ้งหน้าไปคือดีที่นอนนี่น้อง
ยังให้ขน้อยบ่เข้าก็โท
จังไปฟังเอาเองเด้อยามลงเฟซพุ่นละ
ยังขน้อยก็หลวงปู่แอกเห็นไหม
นี่เสียงในฟิล์มจริงๆนะครับนี่
เว้าอยู่ว่าอันพระโตเขาน้อย
โอ้ยาวไปถึงโน่นเลยนะครับนี่ ไกล
พื้นที่เขา
แสนไกลนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า กับผมพระมหาดิศักดิ์ภวัฒโนขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคณะธรรมยาตรา
แต่มันก็มันป่วยท่วม
เดินมุ่งหน้า จากวัดคำไฮนะครับไปสู่วัดศรีสงคราม อ๋อวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับมันสีเหมือนกันก็เลยค่อนข้างจะหลงบ่อยนะครับ วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เริ่มต้นด้วยตอนเช้านะครับ ออกบิณฑบาตนะครับ จำวัดที่ วัดสามัคคีธรรมนะครับแล้วก็ตื่นเช้ามาทำวัดสวดมนต์ ออกรับบิณฑบาตที่บ้านไทยเจริญนะครับ ฉันภัตตาหารเช้าที่วัดสามัคคีธรรม เสร็จแล้วก็เดินธรรมยาตรานะครับ มุ่งหน้ามาที่ วัดศรีสวัสดิ์บ้านคำไฮนะครับถิ่นฐานบ้านเกิดของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูมงคลวรวัฒน์นะครับ เด้อ ฉันภัตตาหารเพลเสร็จนะครับ พระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยหัวหน้าคณะธรรมยาตรานี่นะครับ ก็พา สวดมนต์นะครับ ถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ บูชาพระรัตนตรัยถวายครูบาอาจารย์ อันนี้เพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดดีดิเฮ้อนี่เฮ้อ เฮ้อ
อันนี้เพิ่นปลูกหยังปะเซย
โดมปลูกกัญชา โอ
แต่ว่ามันเจ๊ง้ไปแล้ว
ทำดีที่สุดนะครับนี่
มันเจ๊งแล้วขนม
เจ๊งแล้วเตียง เอา <laughs> นะครับ ธุรกิจไปไม่รอดนะครับ
ลำบาก
สงสัยรวยไปแล้วนะครับ รวยไปหมดแล้วนะครับ เด้อ สวดมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาจริยบูชานะครับ ก็เดินต่อมานี้นะครับนี่จาก บ้านคำไฮนะครับ ไปสู่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ มันสีเหมือนกันนะเวลาพูดมันจะหลงนะครับนี่
ห่วมใจทางกัน
ปลากล้วยผู้ใดขึ้นนี่เหรอ ปลากล้วยปลาอ้อยผู้ใดเนาะ
อาจารย์กัน
อ๋อ
มี
ปลูกทุกอย่างนะครับนี่ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะครับนี่ ได้อยู่เตียว มันหน้าแล้งเฉยๆนะครับ ถ้าหน้าฝนจะไม่เป็นแบบนี้นะครับเนี่ย
ลงพระโตนั่งขึ้นถึงอาโศก ตอนนี้พระตอนนี้ตอนนี้สามสิบเลย ดูลูกรวมมันให้ถึงสี่สิบไปเลยเพื่อไปที่มาเก่าอีกก็ห้าหกสิบเจ็ดสิบไปเลย
บ้านทางสมเอ็ด
อ่าเดี๋ยวเลยต้องสามสิบสี่
นะครับ สังเกตดูเส้นทางบ้านหาดแพงนะครับ จะปูด้วยหิน หินหมากขนุนนะครับนี่ หินเม็ดขนุนนะครับ จะไม่ปูเหมือนหินอย่างอื่นนะครับนี่
โอ้ไม่ต้องไป
หือ
ไปเยนาของมันแล้วนะ
นะครับ หินก้อนใหญ่ๆนะครับ มันค่อยทนทานนะครับนี่ หรือว่าหินก้อนเล็กถูกน้ำพัดไปหมดแล้วนะครับ
เอารถตู้มาหับบ่
เด้อนะครับ
ย่างไปมาแต่ก็
ใกล้สิฮอดหรือว่าอาสมเพิ่นนอนนี่หึ
ห้าม
ใกล้เลยได้ค่ะ
เหลือจะกิโล
บ่พอกิโล
นั่นนะครับ โยมบอกว่าเหลือนิดเดียวนะครับบ่แม่นมาซื้อนั่นบ่ตอนนั้นเหรอ ข้างมาซื้อนั่นบ่แม่นบ่นั่น นะครับ ปีปีที่ผ่านมานี่นะครับ มาตรงนี้นะครับ ปลูกกัญชาไว้นะครับ หลวงปู่ประหลัดพิทักษ์สมาหิโตนะครับ
เครื่องเครื่องงามเครื่องบ่งาม
โอ้ สองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ หลวงปู่พระประหลัดพิทักษ์สมาหิโตนะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านเก่าบอนะครับนี่ เด้อวันนี้มาเยี่ยมอาสมของท่านนะครับ วิเวกอาสมนะครับนี่
ยากรนี่ชาวบ้านหาดแพง
ดอกไม้มาต้อนรับ
นะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับเนี่ย เด้อสาธุสาธุนะครับเนี่ย
นิมนต์ผมสิปิดรายการให้
จะปิดรายการให้เนาะ
เพราะว่าที่เอานี่ไปถ่ายอยู่ทางไงคนนี้นี่
ผิดคาดแล้วครับพอมาทางลัดครับเนี่ย นี่นะครับคณะธรรมยาตรานะครับมุ่งหน้ามาเยี่ยมอาสมนะครับของหลวงปู่ปลัดพิทักษ์สมาหิโตนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านเก่าบอนะครับ ปีกวิเวกมาอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย แต่ว่าหนทางค่อนข้างจะขรุขระสักนิดนะครับ นี่นะครับนี่โอ้ บรรยากาศนะครับ ผู้เฒ่านะครับ ตอนอยู่กับคณะมากๆก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับก็เลยขออนุญาตพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มาอยู่กลางป่ากลางเขานะครับไม่มีเขานะครับมีแต่ป่านะครับ กลางทุ่งกลางนา สถานที่เงียบสงัดนะครับ เหมาะแก่การเจริญจิตตภาวนานะครับ เวลาลงเฟซเราเปิดแต่เพลงฝรั่งนะครับพูดฟังไม่รู้เรื่องเลยนะครับนี่ ยังมีห้องน้ำเหมือนทั้งพี่
จ้าห้องนี้ค่ะหน่อย
เอา ก็แบ่งกันคนละสายบานนี่ เสียให้ไปทางไหนล่ะนี่เฮ้ย
เขานี่ก็ได้ค่ะหน่อย
อันนี้สายตรงบ่เนี่ย เอาให้ไปทางไหนล่ะนี่เฮ้ย เอาไปทางพี่หรอกเนาะ นะครับตัดสินใจยากเลยนะครับ อ๋อ อันเถียงผู้ใดแม่ทั้งนานี่เฮ้ย นะครับ เถียงนาน้อยคอยนางนะครับนี่ <laughs> อันทางเขาผมมีสองทางเนาะ เด้อนะครับ วิเวกอาสมนะครับ หลวงปู่ท่านบอกว่าอยู่กับหมู่คณะนี่ไม่สะดวกสบายนะครับก็เลยปลีกมาอยู่เดียวๆนะครับ ไปบิณฑบาตก็ในบ้านหาดแพงนะครับ พักฉันอยู่ที่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ ช่วงเย็นค่อยกลับมาทำ กิจวัดอยู่ที่นี่นะครับ แต่ไม่ใช่หลังนี้เด้อนะครับนี่ หลังนี้ของโยมนะครับเนี่ย โอ้ นะครับ นึกถึงสมัยเป็นฆราวาสเลยนะครับนอนอยู่ทุ่งนาแบบนี้หนึ่ง
ทางนั้นทางที่เมื่อยอยู่เด้
อันว่าสิไปทายคุ้ยอยู่หน้าฮะมันสิส้นบ่นอนเหรอ บ่เหลือตี <laughs>
บ่จนนะบ่ได้ไปไกลนะ
เนาะ สีแปลกๆไปสิว่า <laughs> แล้วแต่บุญไปบุญมั่นเด้อสิว่า <laughs> นะครับ นึกถึงญาติเก่านู่นนะครับนี่หากินอยู่นู่นนะครับเนี่ย เด้อนี่นะครับเนี่ย
ห้องน้ำห้องน้ำ
เอ๊ะ ครูบาอาจารย์มาแต่วัดไหนครับเนี่ย
นี่นี่นี่
<laughs> ใช่ทีมเดียวกันหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้สาธุสาธุ มาทางไหนทำไมมาถึงก่อนครับเนี่ย
มาโดยยา